ภาพรวมกิจกรรมที่สำคัญในรอบเดือนมกราคม 2568 ของอำเภอรัษฎา กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเมื่อวันศุกร์ที่ 17 มกราคม 2568 ณ บริเวณวัดควนเมา หมู่ที่ 2 ตำบลควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2568 ณ บริเวณถนนเทศบาลตำบลคลองปาง หมู่ที่ 2 ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง กิจกรรมโดป้าเดวัน ตีฆ้องชัยให้ทุกความรัก 878 อำเภอทั่วไทย ในวันที่ 23 มกราคม 2568 มีคู่รักจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมเป็นคู่สมรสหญิงหญิงจำนวน 4 คู่ กิจกรรมปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้กิจกรรมตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ 23 มกราคม 2568 ณ โรงเรียนบ้านควนหนองกก หมู่ที่ 6 ตำบลคลองปาง อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ร่วมกับประมงอำเภอรัษฎาและเกษตรอำเภอรัษฎา สนับสนุนปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกร 50 ราย โดยการมอบลูกปลานิลจำนวน 500 ตัวต่อรายในวันที่ 28 มกราคม 2568 จัดการประชุมร่วมกับคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กชพอ เพื่อพิจารณาให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงกำหนด ในวันที่ 21 มกราคม 2568 จัดการฝึกอบรมในโครงการฝึกอบรมราษฎรเพื่อช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการคุ้มครองและรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน ประจำปี 2568 ณ ศาลาประชาคมมหิศรภักดี อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มกราคม 2568 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง ในพื้นที่อำเภอรัษฎา ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า ขอบคุณค่ะ